วันหนึ่งถ้าคุณยายล้มลงหรืออุ้มน้องไม่ได้ป้อนข้าวไม่ได้
ก็ต้องพยายามอีกแหละต้อง เอาอย่างได้เลยต้องสู้สู้เต็มร้อยไม่สู้ไม่ได้
คุณยาย
หยุดความชอกช้ำไว้ ให้เป็นเรื่องซ่อนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไป ด้วยกันหยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไงหากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
วันนี้คนจริงใจไม่ท้อจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอ่างทอง เพื่อรู้จักคุณย่าพรสวรรค์ ที่วันนี้ไม่เพียงอยู่ในวัยชรา แต่ยังฐานะยากจน ไม่เท่านั้นยังมีหลานพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อีกหนึ่งคนให้ย่าต้องดูแล แม้สังขารจะร่วงโรยลงทุกวัน แต่ย่าไม่เคยหมดกำลังใจที่จะเลี้ยงหลาน เพราะหลานคือดวงใจที่ย่ารัก และไม่อยากให้มีวันต้องพรากจากกัน ต่อให้วันใดที่ไร้เรี่ยวแรง ย่าก็จะสู้ไม่ทิ้งหลานไปไหน เรื่องราวเป็นอย่างไร มาติดตามกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดอ่างทองใช่ไหมฮะ
จ้ะอยู่สามโก้อ่างทอง
จริงๆ พื้นเพคุณยายเป็นคนที่ไหนฮะ
คนที่นี่จ้ะรกรากอยู่ที่นี่พอแต่งงานเลยไปอยู่ชัยภูมิ
ตอนแต่งงานนั้นไปอยู่ชัยภูมิตอนอายุเท่าไหร่ครับ
27 ปี
แล้วครอบครัวมีลูกมีหลานไหมครับตอนนั้น
ตอนนั้นยังไม่มีหรอกก็ ยังไม่ได้ลูกได้มีแต่ลูกเลี้ยง ลูกเลี้ยง2 คนทีแรกยังไม่เอาลูกแล้วก็เห็นมีลูกแล้ว เลยคิดมาโอ้เดี๋ยวไว้แก่ไปให้เราเลี้ยงเรามั่งเลยเขา2 คนผู้หญิงคนชายคน
แม้จะเป็นคนอ่างทอง แต่ชีวิตส่วนใหญ่ของย่าก่อนหน้านี้อยู่ที่ชัยภูมิ หลังแต่งงานไปมีครอบครัวที่นั่น ซึ่งชีวิตของย่าค่อนข้างลำบากมาตลอด สมัยอยู่ชัยภูมิตอนนั้นยายทำอาชีพอะไรครับ
ทำนาหาของขายดีก็หาไอ้ไข่มดแดงมั่ง หาไอ้ผักหวานป้ามั่งอุ๊ยไปหมด
ทำนานี่คือนาตัวเองเหรอครับหรือว่าเป็นยังไงไปรับจ้างทำ
นาแม่ผัวไงถ่ายเขาจำนองเราก็ถ่าย
อ๋อ
เพราะพี่ผัวจำนองเราก็ถ่ายมาทำไม่กี่ปีไอ้จำนองเขาก็หาเงินไปถ่ายมาทำอีก
โอ้แสดงว่าเก็บเงินเก่งกันมากเลยนะ
โอ้โหกินข้าวกับกล้วยข้าวสุกกับกล้วยกล้วยจิ้มปลาโอ้โหมีร้านนี้แห้งหนักก็เก้าไม่ได้กินอะไรบางทีก็อด
เอาแล้วเอาเงินไปทำอะไรหมดอ่ะ
<laughs> ให้หลานได้กิน รายวันเมื่อก่อนก็วันละ30 25อย่าเอาอย่างมา
ย่าไม่เคยคิดว่า ลูกวัยใสจะรีบมีหลานให้เลี้ยง ทั้งที่อยู่ในวัยเริ่มทำงาน ก่อนจะมีอันเลิกรากับภรรยาและทิ้งลูกไว้ให้ย่าโดยไม่ส่งเสีย พูดถึงหลานกันบ้างชื่อน้องอะไรนะครับ
น้องตาลน้องคนสวย
น้องตาล คนสวยอายุเท่าไหร่ครับ
16เกิด52
แล้วน้องมาอยู่กับคุณยายตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งกับเบเบาะเลย
ลองเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าทำไมถึงรับมาเลี้ยงหรือส่งมาเลี้ยงได้ไง
เขาส่งมาเขาเอามาบ้านไงเราไม่รู้เขาอยู่กรุงเทพช่วงนั้นก็ลูกชายมาช่วยเกี่ยวข้าว เสร็จก็กลับไปทำงานต่อลูกไปยังไม่พอเดือนนี้พ่อเอ้ยลูกออกแล้ววะท่าน โอ้ยเขาก็โทรมาแม่จะได้หลานแล้วนะบอกถ้าหลานจริงๆให้พามาพอได้สัก2-3 วัน ลูกๆก็พากันมาที่มาบ้าน
พาแม่เขามาด้วย
พาหมดมาหมดแหละทั้งแม่ทั้งลูกแหละมาอยู่ได้ไม่พอ3 วัน 4 วัน มันไม่เอาลูก ร้องทั้งคืนโทษพี่โทษสางค่ะว่าปู่ย่าตายายมา คอยย่อคอยยาวเขาก็จุดธูปบอก มันไม่เอาลูกมานอนกอดกับผัวตัวกลมเลยลูกไม่เอาปล่อยให้ร้องก็แว่ก็แว่ พัดลมก็เปิดไม่เอาอะไรปิดหน้าอกลูกเราก็เฮว่ามันเฮ้ยเดี๋ยวหลานนะปอดบวมเลยมันเย็นจัดอากาศมันเย็นพาผ่อนก็ไม่ปิดกำลังออกใหม่ๆเนาะเด็กตัวเล็กเนาะ นี่ไปพูดเขานั้นแหละ อีลูกสะใภ้ว่าไงรู้ป่ะ โอ้ มาลูก อะไรมาลูกหนูไม่ใช่ลูกแม่ ตอนนั้นคอยก็ไม่รู้คอยก็ไม่นอนไม่รู้ไม่ชี้คอยก็ไปทำนาไปรับจ้างก็วันวันกลับมาเช้าคอยก็หุงข้าวซักผ้าอ้อมให้เรียบร้อยให้หลานเรียบร้อยอีแม่ยังไม่ลุกเลยเราก็ไม่เคยว่ามันหรอกนี้เขาก็พาพวกเข้ากรุงเทพค่อยไปหมดของอะไรค่อยมีทองส่องดึงมีรักเอาไปเลยเอาไปขาย
เอ้าเหรอ
ลูกสะใภ้กับลูกชายลูกชายก็เข้าข้างเมียมันอีกเลี้ยงหมูไว้ตัวนึงซื้อทองไว้เมื่อก่อนทองบาทละ6,000ซื้อ 50 ตังค์
อืม
เอาเก็บไว้ให้ลูกเพื่อแต่งเมียผลส่วนไม่ได้แต่งมันเอาไปหมดเลยมันไปขายทองส่งมาเอาเงินซื้อนมให้ลูกมันกิน
อืม อืม แล้วเขาไม่บอกหรอครับว่าทำไมถึงไม่เอาลูกไป
เขาจะไปทำงานไงทำงานเขาก็จะส่งเงินมาให้เราไง
แล้วคุณยายบอกว่าไงวันที่รับคือสุดท้ายคือเหมือนจำใจต้องเลี้ยง
ก็ต้องเลี้ยงแหละเขาไปกันพวกเมียไปหมดเลย
โอ
ไปหมดเลยบ้อกเดี๋ยวแม่เดี๋ยวส่งเงินมาก็ยังเด็กอยู่มียังเด้อแค่ออกแบบเบาะเนาะเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลชัยภูมิยังว่าเล่นเลยขับรถนี่ ตอนนั้นยังไม่มีรถพ่วง
ตอนนั้นคือต้องดูแลแม่สามีด้วย
ใช่
ดูหลานด้วย
ใช่
แล้วงานต้องทำไหมตอนนั้นอ่ะ
ก็พอมันกินเสร็จเราก็ต้องละเลยมือไปทำโน่นทำนี่
โอ้โห
งั้นไม่ได้เงินใช้ไม่ได้ อดตาย
แล้ว
บางทีก็ ไม่มีอะไรกินก็ออกข้างนอกเลยออกมาหน้าวัดหน่อยก็โอ้โหของเยอะแยะไข่มดแดง เอาแล้วแบบวิ่งขายถุงละ10 บาท10 บาท10 บาท
หลังจากนั้นนี่คือเขาส่งเสียไหมครับ
ไม่เคยแค่ผ้าผืนเดียวไม่เคยซื้อให้ลูกมาเลย
แล้วไม่ติดต่อมารับไปเหรอครับ
ติดต่อได้อยู่ครั้งเดียวตอนนี้นี่6 เดือนนี้แม่มันเนาะที่มาเลิกกับพ่อมาแล้ว
อ๋อพอเขาอยู่ไปอยู่กรุงเทพสักพักเขาก็แยกกันอ๋อ
เขาทะเลาะเขาเลิกกันเลย เอาสิคนเก่งเอา เอ้ยเดี๋ยวให้กินลูกเจ้าอ่ะ ลูกเจ้ากินที่รัง
ตอนที่รับน้องมาเลี้ยงตอนนั้นภาวะของความพิการของน้องปรากฏหรือยังครับ
ก็ตอนนั้นยังไม่รู้ รู้อยู่ตอน6 เดือน
อ๋อหลังจากที่พยายาม
เลี้ยงตั้งเล็กๆอ่ะ
ติดต่อแม่เขาเท่ากับว่าแม่เขาก็ไม่รู้มาก่อนว่าลูกเขาต้องกลายเป็นผู้พิการทีนี้หนักเลยสิ
ไม่รู้ ก็
อาการเป็นยังไงแรกๆที่คุณเห็นคุณยายเห็นว่าน้องไม่
ตอน
ปฏิกิริยา
แรกอ่ะมันไม่ฟั่ม ไม่หงายไงโดยมากเด็กน้อยมันจะนั่งมันต้องฟั่ม
อืม
ต้องพลิกตัวได้นี่มันกระโดดหัวมองให้มันไม่พลิกไม่ฟั่มไม่หงาย
อืม
เขาก็พี่สังเกตแล้วก็พาไปหาหมอไงไปตร
อืม
วจชัยภูมิเลยเขาพิการ
โอ้โห
ซ้ำซ้อน เมื่อก่อนนี่ขามันอย่างนี้เลยเนี่ย
โอ้
ขาพันกันเลย
อืม
ขาพันกัน นี่ก็บีบ
ในวันที่รู้ว่าหลานที่เราเลี้ยงดูต้องกลายเป็นผู้พิการตอนนั้นคิดยังไงบ้างครับ
มันที่คิดอะไรรักสงสาร ไม่เคยว่าเลยไม่เคยว่าสักคำเลี้ยงมันมา รักมัน
ย่าใช้ชีวิตอยู่ที่ชัยภูมิ 30 ปี ก่อนตัดสินใจกลับมาตั้งรกรากอยู่ที่อ่างทองบ้านเกิดอีกครั้ง พร้อมกับหลานพิการคนนี้
คุณยายย้ายมาอยู่อ่างทองได้ยังไงครับ
ก็ผัวตายแล้วไม่มีญาตินะ
โอ้
ที่อย่างโน้นลูกเลี้ยงเขาขอขายที่บ้านอ่ะ บ้านเราก็ไม่ได้เอามานะ
เป็นที่ของ
ที่แม่ผัวเขาเป็นชื่อของลูกสะใภ้
แม่สามี โอ้เท่ากับว่าเราก็พอเขาเสียปุ๊บเราก็ไม่มีสิทธิ์อยู่
ลูกจะ เราเป็นเจ้าบ้านเราจะออกก็ได้ไม่ออกก็ได้นี่สงสารลูกสงสารลูกเลี้ยงแม่ขายเถอะขายเถอะเอาขายขายว่าขายให้
เอ๊ะ ร้อน
ลุง ให้พี่น้องไม่ใช่ดวนกับพี่น้องเขานั่นแหละ จะขายมันขาย200,000มันให้40,000 40,000แล้วก็มาซื้อดินเนี่ยมาถมที่เนี่ย40,000เรายังไม่ได้มานะให้น้องสาวถมให้ ถมให้ถึงได้มา พอนั้นก็พอได้เลิกเบิกไปสี่ก็ตอนนี้ละ ขับรถมาเลย
เอารถอะไรมา
นี่แหละ คันนี้สุดยอดมาละนี่แหละคู่ใจ
มาจากชัยภูมิ
ใช่
แล้วรายได้เรามาทำที่นี่เราทำอาชีพอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นก็เลยแบบนี้แหละขาปืนเผาถ่านไม่มีอะไรนาไร่ไม่มี
เป็นผู้หญิงเลี้ยงหลานเนี่ยนะ
ก็ต้องหา ก็เอาลาดไปด้วยนะขึ้นรถน่ะนะขึ้นโน่นน่ะแล้วก็เขาก็เอาฟืนไว้ข้างๆยันโน่นหลังคาเนี่ยไว้ข้าง ให้คนนั่งกลางคอยก็ขับมาพวกหัวเราะกันเจ้าเจ้าช่างแล้วไม่สนใจแล้ว
ทีนี้อาการของน้อง หมอบอกว่าเป็นอัมพาตพิการซ้ำซ้อนอาการของน้องเป็นยังไงบ้างครับที่แสดงออกเห็นได้ชัดเจน
เนี่ยที่เห็นชัดเนี่ยมันเก่งมันชักคือมันหอบนี่แหละ มันเป็นมากๆมันคล้ายๆมันหายใจออกมานี่เหม็น ค่อยก็ไปโรงพยาบาลมาไอเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไออะกินยา เมื่อก่อนนี้ ไอจนปอดบวมไปโรงพยาบาลสามโก้เนี่ยนอนเป็น10 คืนเลย
ทุกวันนี้น้องยังชักอยู่ไหม
เก่งตอนนี้ก็กิน
หรอแสดงว่าต้องทานยากันชัก
ก็ยาเป็นประจำเนี่ยบางทีก็หยุดทีให้หยุดกินมั่ง
พูดถึงโดยสภาพของน้องนี่คือช่วยเหลือตัวเองได้ อะไรได้บ้างครับ พูดได้ไหมครับ
พูดไม่ได้เลย
กินเองได้ไหม
ป้อนอย่างเดียวมันไม่ค่อยเคี้ยวมันอมแล้วมันกลืนไป
แล้วอาหารที่เราให้เขานี่ใช้อะไร
ข้าวอ่อนก็หุงให้มันอ่อนๆนิ่มๆอ่ะนี่เราก็บี้บี้แล้วมันจะกินกลืน
พูดง่ายๆว่าคือภาวะการดำรงชีพของน้องนี่คือจะต้องมีคนดูแลตลอด
ใช่ต้องดูทิ้งไม่ได้สมมติว่าคนเลี้ยงดีก็อยู่ได้นาน พูดง่ายๆถ้าเลี้ยงไม่ดีไม่เกิน3 วันตาย เพราะกินได้ขี้ไม่ได้ต้องส่วนตลอดนะเนี่ย
แล้วทุกวันนี้น้องตาลมีปัญหาสุขภาพอะไรไหมครับ
มี มันต้องกินยาเรื่อย
มีเป็นโรคอะไรบ้างครับตอนนี้ที่ต้องกินยา
ก็โรคหอบโรคไอเนี่ยพวกหืดพวกหอบเนี่ยแหละแล้วก็โรคเกร็ง พวกชักเนี่ยเมื่อก่อนต้องนวดมันเวลานั้นต้องซื้อยามานวดให้มันไงนวดขา เมื่อก่อนอย่างนี้เลยเนี่ยไฟกับอย่างเงี้ยงองิกนี่ก็นวดแล้วก็ ตั้งอากาศทูลองค์พาเนาะองค์พาเสร็จก็เป็นคนไข้ขององค์พาไปโรงพยาบาลเด็ก ก็ไปทำไอ้รองเท้าหุ้มบ่อหุ้มไอ้ยังยาวนะเนี่ยอย่างเนี้ย ทำให้กระดูกมันตรง ก็ไป นี้ ไปเสร็จนี่หมอนัดเราไม่มีรถเนาะอาศัยรถทุก อนามัยโรงพยาบาลก็ช้า หมอก็บอกเมื่อไหร่จะไปทียายโอ้รถก็ไม่มีทำไงล่ะตั้งแต่นั้นก็เลิกติดต่อกันเลย เนี่ยอาศัยโรงพยาบาลเด็ก ไปนะ ถ้าเขาส่งตัวไปทางนี้เอารถทางโรงพยาบาลไปมันก็ค่อนชั่วหน่อย ทางหลวงเขาออกค่าน้ำมันรถให้ไง นี่เราก็อย่างว่านี้คุณหมอคนที่พาไปอ่ะเขาก็ปลดเกษียณแล้วไง60แล้วไงไม่รู้จะไปไง
เท่ากับว่าก็ขาดการรักษาต่อเนื่องไป
ใช่
ความลำบากของย่าในการดูแลหลานพิการเมื่อครั้งย้ายกลับมาอยู่อ่างทองใหม่ๆเมื่อ 7-8 ปีที่แล้วไม่เพียงได้รับพระเมตตาจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาในการรับหลานเป็นคนไข้ของพระองค์ แต่พระองค์ยังประทานความช่วยเหลือเพื่อให้ย่าได้บ้านใหม่ที่มั่นคงแข็งแรงขึ้นอีกด้วย
แล้วบ้านหลังนี้ครับคุณยายลองเล่าให้ฟังหน่อยคือมันจุดเปลี่ยนแปลงหรือว่ากลายมาเป็นบ้านหลังใหม่ขึ้นได้ยังไงครับ
แกขององค์ผานี่เขาจะถามหมดเลยถามมีไร่มีนามีอะไรเขาถามหมดรู้ถามฮอตทหารมหาดเล็กเขาก็จดเนี่ย
แล้วสร้างบ้านให้เลยเหรอ
เขาก็ให้เงินมาเลย
งบประมาณพอเหรอครับ
เขาให้200,000นะไอ้นี่ไอ้กระเบื้องนี่ค่อยซื้อเองเด้ซื้อเวลาไอ้ที่เขาหมดยุคอะที่เขาถูกๆอะเขาก็ไปซื้อมาทีละ5 กล่อง10 กล่องอยากได้สีอะไรเขาก็อยากได้สีนี้เขาก็ซื้อมากองไว้ เวลาทำบ้านเขาก็เอานี่แหละ ไม่ต้องซื้ออีกไง แต่ค่าเหล็กไม่เท่าไหร่ค่าช่างมันแพงกว่า ค่าช่างเกือบแสนอะ ทำป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กป๊อกแป๊กอะค่า
ทำ เบ็ดเสร็จก็คือบ้านหลังนี้ก็คือเป็นบ้านสำเร็จขึ้นมา จากเงิน
เงินขององค์พาเจ้าฟ้าของค่อยเนี่ยเนื้อหัวเนี่ยก็หม่อม
รู้สึกยังไงกับการได้รับการพระราชทานโอกาสครั้งนี้ฮะ
อุ้ย ค่อยปลื้ม ขอให้หายไวด้วยแม่เอ้ย
ย้อนมาถึงเรื่องของรายได้ของคุณยายทุกวันนี้คือนอกจากเบี้ยพิการเบี้ยคนชราคุณยายต้องทำงานอย่างอื่นอีกไหมครับที่จะได้เป็นรายได้
ตอนนี้ไม่ได้อะไรหรอกเพราะไม่ค่อยสบายด้วยไงออกไม่ได้ออกบางทีไป หาอะไรต่ออะไรมันค่อยจะวูบต้องอยู่ก่อน
เมื่อก่อนเรายังทำไหวนี่ทำอะไรครับ
โอ้โหเอาทุกอย่างที่ฝั่งหน้านู่นขี้เหล็กอยู่บนยอดนู่นดอกมันดอกโล30นะดอกมันอะ มานั่งแกะเอาดอกใหญ่ออก ดอกเล็กตูมอะเอาต้มแล้วก็ใส่ถุงไป10 โลก็ได้300อะ ก่อนขึ้นมาหลังงูน
เก็บผักเก็บไม้ขาย
เมื่อก่อนเยอะ ไปส่งเขาโล30เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วโล20ก็ไม่มี ไม่ได้อันนี้โล8 บาท
โหแล้วถ้าอย่างนี้ทุกวันนี้มันทำแบบนั้นไม่ได้แล้วพูดถึงความเป็นอยู่เราขัดสนไหมฮะ
ขาดมือเหมือนกันเราก็อย่างเงี้ยค่อยๆเป็นไปนี่เก็บไว้เก็บน้อยนี่ก็พอได้เงินคนแก่ปุ๊บทำให้กงวันเสาร์อาทิตย์ก็ค่าน้ำค่าไฟพอได้เงินปุ๊บก็ไปจ่ายให้เรียบร้อยเดือนนั้นก็มาซื้อให้หลานซื้อนม
เวลาเงินมันขาดมือแล้วมันเอาอะไรกินอะไรใช้ครับ
ก็บางทีก็เราก็ซื้อเกี่ยมไว้ปลากระป๋องมั่งอะไรซื้อไว้เก็บไว้แล้วก็กินเล็กกินน้อยไปแล้วก็นั่นก็ไว้ให้หลาน อย่างน้อยก็ซื้อไอ้ไก่ ไอ้หมูที่เขาสับใส่ถุงอะถุงละ80เอามาใส่ตู้ไว้เวลานั้นก็มาผัดให้หลานทีละน้อยน้อยก็ใส่ตู้ ไว้เจ้าของก็น้ำพริกบางทีปลาแดกอะ ใส่ข้าวพริกผงมะนาวบีบผงชูรสหน่อยก็หาผักต้มนิดนึงก็อิ่มแล้วคนแก่
แต่คุณยายก็ปลูกต้นไม้ปลูกพืชไว้รอบบ้านเหมือนกันพืชผักสวนครัวมีปลูกอะไรบ้างครับ
ปลูกมะขามมะม่วง มะเขือพริกตอนนี้ก็ ไอ้นั่นขี้เหล็กเลยปลูกหน้าบ้านเมื่อก่อนต้นมันสูงเขาก็ตัดแต่งให้เหลือเตี้ย
พวกนี้เอาไปขายหรือเก็บไว้ทานเอง
ๆขายมั่งบางทีก็ใส่ถุงไปฝากแม่ค้าขาย
ในวันที่สังขารเริ่มอ่อนล้า โรคภัยเริ่มถามหา แต่ย่าแทบไม่มีโอกาสได้หาหมอเพื่อรักษาตัวอย่างจริงจัง
อยากไปหาหมอไม่ได้ไปสักทีเจ้าของนะทั้งตะคริวทั้งไขมันเป็นโรคหัวใจ โอ้เป็นหลายโรคหน่วยนี้ก็ไปเนี่ยขับรถนี่ก็ไป บางทีหลับไปเฉย พาตีลงกาเนี่ยรถเบี้ยวหมดเลยนะ ไปลงกา
แล้วได้ไปหาหมอไหม
ไปติดหลานใครจะดูหลานนะ
ไม่รักษาไม่ไปหาหมอ
ไปถึงก็ไปบอกกับหมอหมอก็ฉีดยาทีฉีด2 เข็มกลับบ้าน ไม่ได้นอนสักที
แล้วทุกวันนี้มีอาการอะไรไหมครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้มันแย่แล้วนะมันลุกขึ้นมาเนี่ยมันปวดไปหมดแล้วปวดแล้วมันชา สมองนี่เบลอ ไม่เหมือนเมื่อก่อน คิดอะไรไม่ค่อยออกค่อยว่าสมองค่อยไปเยอะ
เคยไปพบแพทย์หรือยังอาการ
ไปหาหมอสามโก้เขาก็ไม่เป็นไรป้าแก่แล้วก็อย่างนี้แหละ เลยก็อยากจะไปโรงพยาบาลทองจะดีหน่อยคุยกับหมอแล้วล่ะต้องเอาหลานไปด้วย ต้องนอนคู่กันหลานด้วยย่าด้วย หมอบอกไปเถอะเอาบัตรประชาชนไป อยากจะให้น้ำเกลือทีอยากจะสำรวจไงว่าสมองเป็นยังไงมันคืออย่างนี้ บางทีมันชาจากตัวเนี่ย
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลสามโก้นะครับซึ่งก็อยู่ไม่ห่างจาก บ้านยายมากนักซึ่งปกติคุณยายก็จะพาหลานมาที่โรงพยาบาลที่นี่ใช่ไหม
มาโรงพยาบาลสามโก้
ปกติก็เป็นรถ
รถสามล้อพ่วง
อย่างเงี้ยเหรอฮะ
จ้ะ
แต่ดูรู้สึกว่าไปได้แป๊บหนึ่งก็ต้องซ่อมละ
ใช่
มันเป็นยังไงครับ
มันเป็นที่หัวเทียนเนี่ยหัวเทียนมันใช้ไม่พอเดือน พอมันหมดไฟมันก็บึ๊บไปเลยหมดไปไฟนะ ก็ต้องทำใหม่ซื้อเนี่ยเก็บไว้ตลอดทีละ2
โอ้
หัว3 หัว
กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็อีนี่คันนี้20 กว่าปี
โอ้คันที่ขับมาจากชัยภูมิเลยใช่ไหม
จ้ะ
โอ้แล้ววันนี้ทำซ่อมก็คือเปลี่ยนหัวเทียนอย่างเงี้ย
เป็นหัวเทียน
แล้วมันก็จะขับได้เหรอ
แล้วขับได้
โอ้แล้ววันไหนที่ยายไปเก็บขวด
เก็บขวดก็อย่างนี้ละเกมพร้อมของอะไร
และ
อยู่ในถุงนะโน่นนี่
โอ้ได้ลองสตาร์ทให้ดูหน่อยครับว่าติดไหมฮะหลังจากที่เปลี่ยนหัวเทียนแล้ว
เนี่ย
ว้าว สุดยอดเลยครับ เดี๋ยว ไปไหนต่อครับ
ไปวัดจ้ะ
โอเค ที่คุณยายห่วงทุกวันนี้คือถ้าเกิด
ก็ ห่วงสิ
วันหนึ่งเราไม่อยู่ใช่ไหม
ใช่
หลานจะอยู่ยังไง
อยู่ยังไงกินยังไง ไม่มีใครเอาหรอกถ้าพี่น้องเราไม่มีใครเอาแค่เขาอะไรเคยไม่ให้กินเลย แค่เงินบาทเดียวยังไม่เคยใส่มือเลย อยู่ใครอยู่มันเนี่ย
ถ้าเลือกได้นี่จะให้ใครไปก่อน
เขาไม่อยากให้ใครไปสักคนหรอก อยู่อย่างนี้อยู่ไปก็แบบว่าถ้ามันไปก่อนเราก็ต้องเครียด นะ ก็ห่วงมารักมันเนาะ
คนเรามันหนีความจริงไม่พ้น
มัน ใช่
ถ้าวันหนึ่งเป็นเราไปจริงๆคุณยายก็ยังไม่มีคำตอบ
แล้วหลานจะอยู่ไง ไม่มีคำตอบ ถ้าไปหาหมอที่ไรหมอเขาว่าไงรู้ไหม ป้าห้ามเจ็บห้ามตาย โธ่ห้ามได้หรือคุณหมอสบอก
พูดถึงผมเห็นยายแวะเข้ามากราบพระ ปกติเข้ามาไหว้พระหรือทำบุญบ่อยไหมครับ
ทำบ่อยอยู่ทำเรื่อย ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร พอชาตินี้ก็มาเกิดมาใช้เวรใช้กรรมไงได้หมดเวรหมดกรรมในชาตินี้
ยายคาดหวังอะไรจากการมาทำบุญหรืออธิษฐานสิ่งเหล่านี้ครับ
อธิษฐานให้เจ้ากรรมนายเวรและอยากจะให้ลูกหลานแข็งแรงไม่ให้เจ็บไม่ให้ไข้อย่างเงี้ย
สมมุติว่าถ้าเกิดเราเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณยายกราบพระไหว้พระ พรข้อหนึ่งที่คุณยายคิดว่าอยากจะ ได้รับและคิดว่าจะบรรเทาทุกข์ของคุณยายได้คุณยายอยากได้รับพรข้อไหนครับ
ค่อยอยากได้ร
เป็นยัง
ถค่อยมันแก่แล้ว
ตอนนี้สภาพมันเป็นยังไงครับ
มันแก่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างแล้วนั่นก็ไปเปลี่ยนอะคันกระทืบน่ะเอา200มันรูด น่ะล้อนั่น450ซื้อทุกอย่าง เพราะมัน20 กว่าปีแล้วนะ มันแก่แล้วนะ
แล้วทุกวันนี้ขับขี่ได้ไปได้เดินทางได้ไกลไหม
มันก็ถ้าไปมันไปแล้วร้อนหนักๆเข้ามันน็อกมันดับไปเฉยๆ
แล้วคุณยายจะขับรถไปไหนทุกวันนี้ยังใช้รถอยู่
ก็เวลาออกไปซื้อกับข้าวไปหาขวดไปหาอะไรทุกอย่างที่เข้าไปได้
พูดถึงคนเรามีลูกอยากจะเห็นลูกเติบโตมีอนาคตที่ดี สำหรับคุณยายเลี้ยงหลานคาดหวังอะไรกับการเลี้ยงดูเขาบ้างครับ
ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยอยากให้แกเดินได้พูดได้จะได้ไปไหนได้ไงนี่ไม่อยากหวังอะไรวันนี้เลิกหวังเยอะเลยเมื่อก่อนนี้หวังวันนี้แบบมาเปิดโทรทัศน์ให้มันดูเนาะ มันเห็นนักร้องเห็นอะไรนี่มันก็พูดมันก็ ยกแขนยกขามันมีความสุขไงการ์ตูนมั่งอะไรมั่งก็อาศัยซื้อให้หลาน
ส่วนใหญ่ เราทำให้หลานมีความสุขอะไรที่ทำให้เขามีความสุขครับ
ที่มีความสุขก็กอดหอมแก้มเขาควรให้คนเอาใจเขา เราต้องรักเขาให้ด้วยใจไม่ใช่รักด้วยปาก
คุณยายคิดว่าสิ่งเหล่านี้เคยเป็นภาระสำหรับเราไหมครับ
ไม่เคยเลยไม่เคยคิดไปไหนเขาเอาไปด้วย ยังลำบากแค่ไหนเขาก็เอาไปให้ลำบากยังไงเขาก็ต้องเอาไปหลานนะไม่ทิ้ง ไม่เคยทิ้ง
หลาน หลาน
ตายเป็นตาย
วันหนึ่งถ้าคุณยายล้มลงหรืออุ้มน้องไม่ได้ป้อนข้าวไม่ได้
ก็ต้องพยายามอีกเลยต้อง
คุณยาย
เอาอย่างได้เลยต้องสู้สู้เต็มร้อยไม่สู้ไม่ได้ก็เลี้ยงหลานอย่างนี้อย่าไปทิ้งตรงไหนล่ะทิ้งในป่าในดงเขาทิ้งได้หรอล่ะหัวใจมันทิ้งเขาไม่ได้
ถึงน้อง น้อง
ไม่เคยคิดว่าหลานเป็นภาระ ลำบากยังไงก็จะไม่ทิ้งหลาน สู้เต็มร้อย สู้เพื่อหลาน เพราะหลานคือดวงใจของย่า ยังไงก็ทิ้งไม่ได้ ฟังคำพูดของย่าแล้ว รู้สึกอบอุ่นในหัวใจแทนหลาน ที่มีย่าเลือดนักสู้ และหัวใจแกร่งถึงเพียงนี้ นับเป็นโชคดีของหลานจริงๆ ที่แม้พ่อแม่ไม่ต้องการ แต่ยังมีย่าที่รักและคอยดูแลทุกอย่างขนาดนี้ เป็นกำลังใจให้คุณย่าสู้ต่อไปนะครับ
ทุกวันนี้ ลูกชายและลูกสาวได้ติดต่อ
ถ้ามันไม่เจ็บไม่ป่วยมันไม่จ่อมาหรอก
แล้วลูกสาวคนโตล่ะครับ
อีกคนโตนี่ก็มานานมาที เขาก็มีภาระมาก็ไม่ได้ให้ตังค์หรอกแม่อย่าเพิ่งเอานะ เดี๋ยวต้องไปจ่ายค่าห้องก่อน
เคยโกรธลูกไหมครับกับการที่เขาทอดทิ้งให้เรา
มันบางครั้งอ่ะบางครั้งก็โกรธ บางครั้งก็ทำใจนะ บางครั้งโอ้กูเลี้ยงพุ่งมานี่พึ่งไม่ได้กูแก่จะตายมึงเคยเลี้ยวหลังมองกูเนาะ คิดกันคิดแต่ที่ปงเยอะ
วันหนึ่งเขาอาจจะพบกับความทุกข์ยากหรือว่า อยากจะขอกลับมาอยู่ดูแลคุณยาย
ไม่เป็นไรมาเถอะแม่ต้อนรับเสมอลูก
ช่วงคนจริงไม่ทิ้งกัน โดยบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ขอชื่นชมความรักที่คุณย่ามีต่อหลาน แม้หลานพิการช่วยตัวเองไม่ได้ ย่าก็รักโดยไม่มีเงื่อนไข ย่าที่สู้ดูแลหลานมาเป็นเวลานานถึง 16 ปี แม้วันที่สังขารเริ่มอ่อนล้า แต่ย่าก็ไม่เคยหมดกำลังใจ พร้อมสู้ทุกอุปสรรคเพื่อหลานในดวงใจของย่า ขอให้คุณย่าและหลานสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นกำลังใจให้กันไปนานๆนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการช่วยเหลือเพื่อให้คุณย่าได้รถพ่วงข้างคันใหม่ ไว้ทำมาหากินและดูแลหลานแทนคันเก่าที่ต้องขับไปซ่อมไป สามารถโอนไปได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ชื่อบัญชี นางพรสวรรค์ ศาสตร์ชัยภูมิ เพื่อเด็กหญิงทัศพิชาชูนาม เลขที่บัญชี 0200371 47426 ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังทั้งหมดได้ที่ Channel YouTube คนจริงใจไม่ท้อ ฝากกด Subscribe และกระดิ่ง แจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ขึ้นมา เพื่อคุณจะไม่พลาดการรับชมก่อนใคร หรือเพจ Facebook และ TikTok คนจริงใจไม่ท้อได้เช่นเดียวกัน
หากคุณผู้ชมท่านใดต้องการแจ้งข้อมูล ร้องทุกข์ หรือเรื่องราว เพื่อให้รายการเป็นสื่อกลางให้กับสังคม กรุณาส่งมาที่ Facebook คนจริงใจไม่ท้อ โทร 062 650 5274 หรือ 062 694 6336 สถานีโทรทัศน์ News 1
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
หยุดความชอกช้ำไว้ ให้เป็นเรื่องซ่อนใจ จะดีร้ายเท่าไร เราจะสู้ไปด้วยกัน หยุดความฝันร้าย ให้มันจางหายไป แม้จะล้มจะจนยังไง หากว่าคนจริงใจไม่ท้อจะลุกสู้ไหม